สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ UMG สว่างแดนดินอีกแล้วนะคะ วันนี้ยุ้ยจะมา บอกวิธีการเปิดปิดนะคะ หลังคา sunroof ของเจ้า MG VS ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ยุ้ยก็มาอยู่ในเจ้ารถ MG VS แล้วนะคะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เรามาดูในส่วนม่านหลังคา sunroof ของเรานะคะทุกคน หลังคา sunroof MG นะคะ ใช้พื้นที่มากกว่า 90% ของพื้นที่หลังคาเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการเปิดม่านไฟฟ้าแล้วก็หลังคา sunroof นะคะ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ กดเพียงหนึ่งครั้ง ม่านไฟฟ้าก็จะทำงานให้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะเปิดหลังคา sunroof นะคะ เรากดตรงนี้หนึ่งครั้งเนาะ หลังคาก็จะเปิดให้เราเลยนะคะ เมื่อเราอยากปิดนะคะ เราก็กดกลับค่ะ หลังคาก็จะปิดให้เราเลย อีกช่องทางหนึ่งนะคะ เราสามารถใช้คำสั่งเสียงเปิดปิดหลังคา sunroof ได้ด้วยนะคะ มาลองกันเลยนะคะ ฮัลโหล MG
ฉันอยู่นี่
เปิดหลังคาค่ะ ม่านไฟฟ้าของเราแล้วก็หลังคา sunroof ก็จะเปิดให้เลยนะคะ ฮัลโหล MG
ฉันอยู่นี่
ปิดหลังคาค่ะ MG ชอบพูดเพราะนะคะทุกคน ก็จะปิดเข้ามาเลยเนาะหลังคาของเรานะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ายุ้ยจะมาอธิบายออปชันในรถรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมนะคะทุกคนติดตามคลิปกันด้วยนะ บ๊ายบาย